รู้ไหมครับว่าเจ้าแท่งสีขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแล้วมีเอาไว้ทำอะไรครับ ตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่าไส้กรองบิ๊กบลูนะครับมีขนาดความสูง ยี่สิบ นิ้วนะครับแล้วก็กว้างประมาณ สี่จุดห้า นิ้วนะครับสรรพคุณและก็ประโยชน์ของบิ๊กบลูนะครับเขาเอาไว้ใช้กรองน้ำครับผมและเดี๋ยวเราจะพาไปดูไส้กรองน้ำนะครับที่ใช้มาแล้วหนึ่งเดือนว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ วิธีล้างไส้กรองบิ๊กบลูนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ไส้กรองเขาเนี่ยสามารถล้างได้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไส้กรองจะขาดมาเดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะ มาเริ่มล้างกันเลย โอ้โห
หลังจากที่เราล้างไส้กรองแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยขาวใสสะอาดนะครับนี่เป็นไงบ้างนะฮะนี่ไส้กรองแบบนี้แหละครับที่จะช่วยดักจับฝุ่นเอาไว้นะครับแล้วก็เวลาที่มันเต็มนะครับเวลาที่มันสกปรกแบบเมื่อสักครู่นะครับก็ฉีดน้ำล้างทำความสะอาดกระดาษมันไม่ขาดด้วยนะเพราะมันเป็น พี พี โพลิเมอร์แบบนี้นี่เหนียวเหนียว ไส้กรองบิ๊กบลูลักษณะแบบนี้นะครับมีไว้เหมาะกับใครบ้างนะครับเหมาะกับทุกบ้านเลยนะครับที่ต้องการที่จะกรองน้ำให้สะอาดก่อนที่จะเอาไปเก็บไว้หรือว่าถ้าไม่ได้เอาไปเก็บในถังเก็บน้ำนะครับจะเอาไปใช้เลยทันทีก็ได้นะครับเพราะไส้กรองแบบนี้เนี่ยจะช่วยดักจับฝุ่นละอองสารแขวนลอยเอาไว้สำหรับใครนะครับที่สนใจไส้กรองบิ๊กบลูแบบนี้หรือว่าเจ้าบิ๊กบลูแบบนี้นะครับติดต่อแล้วก็ดูลิงก์ได้ที่โปรไฟล์ด้านหน้าได้เลยนะครับ